ทรพีทรพาให้ฟังหน่อย
เป็นแหล่ที่แหล่อย่างไรก็ร้องไม่จบ
จำได้ไหมไอ้
อะไรฮะ
ไอ้ทรพีทรพาที่ตอนทำขวัญนาคอ่ะ
อ๋อ
อ่าอ่า
ตอนทำขวัญนาคนั้นอันนั้นสุบินป่ะครับ
ไม่ไม่ใช่เหมือนเหมือนสุบินเนี่ยที่ที่นั่นอ่ะเป็นที่เป็นกรอ่ะ ถ้าทรพีทรพามันจะมีเรื่องเรื่องของควายด้วย
ใช่ครับ
แต่นี่เอาเรื่องเรื่องของที่เราทำขวัญ เวลาเราทำขวัญนาคเนี่ย
ทำขวัญ อ๋อ
เออ วยมที่นาง ฟังก่อนนะ ไม่ต้อง เสียงร้อง จากพระ เทวัน
อันนี้ของผมอันนี้ของผม
คืนนี้ท่านมา
ครับ
มาต่อที่ต่อที่
โยมนาที่นาง ฟังเสียงฉัน นยได้ รำคาญเครื่องคุณ
ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว บาปบุญติดตัว ก่อนตาย
ให้สร้างกุศลนโพลบุญเอาไว้ ก่อนชีพสลายน่าเสื่อมสูญ
เป็นเรื่องจริงๆเกิดที่สิงห์บุรี ครอบครัวหนึ่งมีสามคนนะ
พ่อแม่ ละเป็นโจร ปนขาขาดความเมตตาละมากระตุ้น
มีหัวใจบาปแสนหยาบช้า ของวัดของว่าแกก็เอา
พ่อปนไม่ละละไม่เลือกพระเลือกเจ้า มักมากละมัวเมาละหมกมูล
ฝ่ายลูกชายทนดู จนอยู่ไม่ได้ จึงหนีพ่อไป บวชเนรนะ
พ่อแม่ไม่ยังนะแกยังสร้างนะกันแต่เวทอะไรไม่วางอะไรไม่เว้นเอาไว้บุญ
ใคร มีเงินทองก็จองจะเอา ผัวเลยถูกเขาฆ่าตาย
ฝ่ายเมียเศร้าโศกเพราะต้องตกเป็นไม้ และก็ไม่มีใครนะเขามาคุ้น
ขาดคนคบค้า สมาคม วันหนึ่ง เป็นลมลมสลบ
กล่าวถึงท่านยมทูตท่านได้ผ่านแล้วมาพบคิดว่าแกน่ะเป็นศพอดับสูญ
เลยนำวิญญาณ อันโสมม พาไปพบกับโยมมาบานนะ
ท่าน ร้องตวาดเอ้ยไอ้จัดการนางถอยนาสาทานอิชาติสทุน
จึงจับนางยักษ์ใจกลักคลา โยนลงกระทางทองแดง
แกน่าหมดแรง ดิ้นรนจึงถูกจับโยนพลันพรุน
เกิดมหัศจรรย์ในทันทีก็มีจีวรรอยรีรับราง
ฝ่ายยมพบาลท่านก็ตาค้างแล้วเอ่ยปากถามละอีนาง เนื้ออุ่น
นางจึงตอบว่าลูกข้าเป็นเณร ตอนนี้ครบเกณฑ์จะบวชพระ
ยมพบาลจึงให้ฟื้นงั้นเองก็คืนนะกลับไปซะแล้วก็เลิกโมหะอาหันหุ่น
พอนางฟื้นมา พามิตรญาติเอาเนนที่วัดละบวชนา
ผู้คนมากมายอะไรตั้งหลายหลากมาร่วมงานและบวชนาคเอาไว้รุ่น
พอนาควันทาเสมา เสียงผู้คนร้องจ้าตกใจ
ผี เปรตตนหนึ่ง มายืนปรากฏหน้ากายเสียงคน ร้องไว้ วิ่งบุญ
ว่าแขนขายาวสูงราวต้นตาลในตาของมัน ลูกแดง
แล้วก็ยืนแลปริน และเสียงแหบแห้งทำท่าเดินอาขาแข็งเหมือนกับหุ่น
เจ้านาคจำได้ ยืนใจเต้นรู้ว่านี่เป็นผีพ่อ
มีโซ่ ที่คอ และที่ขา ถูกทอระมา หิวมุน
ผีเปรตของพ่อมาขอส่วนบุญเพื่อให้ลูกเจือจุลแจกจ่าย
ถ้าลูกบวชเป็นพระแล้วพอแล้วก็จะสบายพ้นจากโหดร้ายทารุณ
ว่าพ่อเป็นเปรตอสุรกาย ต้องตกอยู่ในขุมนรก
ช่างแสนเศร้าโศกและก็ตกยากขอให้ลูกรักและมาช่วยรุน
เจ้านาคได้ฟังน้ำตาหยดจึงเดินเข้าโบสถ์รีบบวช
แล้วก็ออกมาสวดและแผ่เมตตากรวดน้ำและอิมินาเกือนุน
ผีเปรตร้องไห้ จับชายจีวรโซ่ตรวนเลยอ่อนโอนเอ็น
โซ่ หลุดกระเด็นแล้วก็กลายเป็นดอกไม้ ส่งกลิ่นหอมกลายหอมกรุ่น
ผีเปรตพ้นทุกข์เพราะลูกชาย วิญญาณได้ไป สวรรค์
เกิดเป็นลูกผู้ชายบวชกันให้ได้นะท่าน ถ้าเกิดเป็นลูกผู้ชายบวชจะให้ได้นะท่าน ใครฟังคำฉันอะไรอย่าชุน
เราบวชแทนคุณ ของบิดา ลูกเอ๋ยบวชแทนค่า น้ำนม พ่อแม่สิ้นทุกข์จะสุขสมหายจากคืนคมใจคุณ ลูกบวชเป็นพระ ชำระบาป พ่อแม่ก็ได้รับ มาผลบุญ
สาธุ